วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ที่บอกนะครับว่าผมจะต้องคลานไปกราบอะไรต่างๆไม่มีนะคุณก็อย่าคลานมากราบผมก็แล้วกัน เราต่างคนต่างว่ากันไปตามกฎหมายลูกน้องคุณเนี่ยหัวเราะดีนักอ่ะ ก็ระมัดระวังนะครับ เวลาขึ้นศาลช่วยหัวเราะนะ <laughs> ศาลโดยสุจริต นะนั่งหัวเราะขำเขิมอะไรกันไป นะให้ลูกน้องอ่าน แล้วเป็นไงเองอ่านนี่หัวเราะ <laughs> นะครับเวลาขึ้นศาลหัวเราะด้วยนะครับ หัวเราะนะ ตลกมากนะบอกคำฟ้องผมตลก อ่านแล้วขำผมชนะแน่นอน นะ <laughs> เวลาขึ้นศาลแล้วขำด้วย นะอย่ามั่นใจมาก นะครับ ศาลเป็นที่พึ่งสุดท้ายเขาให้ความเป็นธรรมกับทุกคน นะผมย้ำอีกครั้งนะข้อความที่คู่กรณีด่าผมมีอะไรบ้างครับหนึ่ง เป็นทนายไร้จรรยาบรรณ เป็นโจรมาเป็นทนายนะเป็นทนายให้โจรที่เป็นทนายนะครับ อัดถั่วดำตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้นะครับ ผมหยิกหน้าก้อคอสั้น นะครับฟันเหยินเรียน จบเนติบัณฑิตระดับโลโลตีความกฎหมายเข้าข้างโจรนะครับแล้วก็เป็นคนขี้เมา เป็นไง นี่คือข้อความที่ผมฟ้องไปพี่น้องฟังแล้วไงเพลินไหม เพลินพรมแดนเลยครับ นะครับ ใครที่เป็น FC พี่เดนะครับ ที่ติดตามผมเนี่ยประมาณเกือบ3 ล้านคนเนี่ย หลายคนตามผมมา16 ปี10 ปี20 ปีบางคนตามตั้งแต่นู่นเนี่ยจัดรายการอยู่กองทัพบก นะครับ AM 1053 630 103 FM 102โอ้ยตามผมมาบางคน20 กว่าปีรู้ พี่เดเป็นคนยังไง พี่เดเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมานะ บางครั้งก็แทงสวนมั่งคิดไม่เหมือนคนอื่นเขา สิ่งที่พี่เดจะโดนก็มีคดีหมิ่นประมาทที่คิดต่างกับคนอื่นเขาแล้วก็ทัวร์ลงแต่ไม่มีการตบทรัพย์ไม่เคยโกงใครไม่เคยปลอมเอกสารไม่เคยวิ่งเต้นล้มคดีไม่เคยหลอกลูกความคือนี่สิ่งที่พี่เด ปฏิบัติ กับตัวเองมาตลอดคือเป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินไม่เคยรับบริจาค นะครับไม่เคยทำความเสียหายให้กับประเทศชาติ ไม่เคย อาจจะเป็นคนที่ปากเสียปากสุนัขอะไรแบบที่ หลายคนเขาเรียกขนานนามพี่เดปากหมาปากสุนัข แล้วก็จริงๆแล้วผมไม่ใช่คนขี้เมานะ เพียงแต่ว่าหลังเลิกงานกินไวน์2 แก้วเรียกขี้เมาไหมล่ะ นะเพราะฉะนั้นใครมาเรียกผมเป็นทนายขี้เมาก็ อาจต้องรับหมายศาลแล้วก็ไปบอกศาลนะว่าทำไมไปเรียกพี่เดเขาแบบนั้นเขากินไวน์2 แก้ว นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ไปบอกศาลนะและอย่างหนึ่งการที่ผมจะกินไวน์2 แก้วหลังจาก เลิกงานแล้วเนี่ย แล้วผมก็นั่งอยู่กับหมาผมเฮงไลเป็นพยานได้ไม่ได้ก็เมาเสร็จไปขับรถ สร้างความเดือดร้อนในสังคม ใครมาเรียกผมขี้เมาก็ต้องไปตอบศาลนะว่า ไปเรียกพี่เดเขาเป็นคนขี้เมาทำไม มันก็เสียหายสิครับ พี่เดก็เสียหายพี่เดก็ฟ้องศาล นะครับ ไปถึงศาลช่วยหัวเราะด้วยนะ <laughs> หัวเราะด้วยนะ <laughs> หัวเราะด้วย นะครับไปขึ้นศาลหัวเราะด้วยนะ บอกศาลนะว่าเขาทำไม นะครับ ต่างคนต่างก็ใช้สิทธิ์ไปแหมผมชนะแน่นอน 100% ผมไม่เคยมั่นใจนะครับ แล้วก็ที่บอกนะครับว่าผมจะต้องคลานไปกราบอะไรต่างๆไม่มีนะคุณก็อย่าคลานมากราบผมก็แล้วกัน เราต่างคนต่างว่ากันไปตามกฎหมายลูกน้องคุณเนี่ยหัวเราะดีนักอ่ะ ก็ระมัดระวังนะครับ เวลาขึ้นศาลช่วยหัวเราะนะ <laughs> นะคนที่ติดตามพี่เดมานานๆนะเขารู้ ว่าพี่เดก็เป็นคนยังไงเขาแทงสวนแทงอะไรต่างๆทุกคนไม่มีใครโกรธผมหรอกไอ้พวกที่เข้ามาด่าผมใช้ถ้อยคำหยาบคายเนี่ยผมก็บล็อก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 หมดคือพวกนี้มันไม่ใช่ FC ผม นะครับ FC ผมไม่มีใครด่าผมหรอกรักผมทุกคน แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่รักพี่รักน้องไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนไม่ซ้ำเติมเพื่อนฝูงเวลาที่เพื่อนฝูงต้องตกระกำลำบาก มันเป็นนิสัยส่วนตัวของผม ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนเป็นคนที่คบได้ นะครับนะและ FC เนี่ยก็ไว้วางใจ ใครว่างก็เข้ามากินกาแฟที่สำนักงานพี่เดนะมีร้านกาแฟข้างล่างราคาย่อมเยา นะมาถ่ายรูปกับพี่เดมานั่งคุยมาซื้อเสื้อทนายคลายทุกข์มาซื้อกระเป๋ากระจูดที่สำนักงานแวะมานะครับแวะมานั่งกินกาแฟอะไรต่าง นะครับ อยู่ที่ซอยรามอินทรา 52/1 194 ซอยรามอินทรา นะครับนะมาแวะมาอะไรต่างมาพูดมาคุยกัน FC ผมมั่นคงไม่มีเสื่อมหายเลยนะครับ ไอ้พวกที่เอาทัวร์มาลงคือพวกที่ไม่ชอบผม นะพวกที่ไม่ชอบผมผมไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้โกรธอะไรใครแล้วผมไม่คิดจะฟ้องร้องอะไรใครหรอกแต่ว่าบางคนถ้าด่าผมแรงหน่อยหมายศาลก็จะไปถึงบ้านกันนะผมไม่คิดจะฟ้องร้องหรอกเป็นหน้าที่ของลูกน้องผมแอดมินต่างๆไปดูที่ อาจารย์ข้าหนูว่าไอ้คนนี้เกินเลยไปหน่อยนะอันนี้เขาก็อาจจะต้องฟ้องร้องไปแต่โดยทั่วไปผมไม่ฟ้องร้องอะไรหรอกเพราะว่าแอดมินเนี่ยมันมีหลายคน นะเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยมันมีแอดมินเยอะหลายคน ผมทำไม่เป็นหรอกไม่รู้จะทำอะไรตอนนี้ผมไลฟ์สดเป็นอย่างเดียวอย่างอื่นผมทำไม่เป็นก็มีหน้าที่แอดมินเขาจะดูแลกันเองทั้งเพจส่วนตัวเพจทนายคลายทุกข์มีแอดมินดูแลหมด เขาจะดูแล คือหลักโดยทั่วไปไม่ฟ้องร้องใคร แต่ถ้า เกินเลยไปน้องๆก็บอกว่าอาจารย์กัดหน่อยเชือดไก่ให้ลิงดูสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยเกินเลยไปด่าทุกวัน ใส่ร้ายทุกวันก็ดำเนินคดีไปแล้วก็ให้เขาไปชี้แจงที่ศาล แล้วไปถึงที่ศาลแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้อง ยอมรับคำขอโทษ นะครับเหมือนกับคดีท่านอดีตอธิบดี กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย ที่ไปหมิ่นประมาทแถลงข่าว คุณสุเทพอดีตรองนายก ไปกล่าวหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างอันนั้นเขาก็ไปรับคำขอโทษนะสุดท้ายก็ไปไง ก็ติดคุกจริงๆอ่ะ1 ปีหรือไงไปดูข่าวอ่ะพี่เดก็แชร์มาเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับอินฟูตำรวจจุกรูด้วยความรัก อินฟูตำรวจทุกคนเพราะผมรักตำรวจ นะด่าผมเป็น อินฟูปากหมาก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่มันสูญเสียความเป็นมืออาชีพ นะสูญเสียความเป็นมืออาชีพเพราะเราเป็นตำรวจไปด่าประชาชนว่าปากหมา แสดงให้เห็นว่าเราเก็บอารมณ์ไม่ได้ นะ จะเสียภาพลักษณ์สอบสวนกลาง มืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชน นะครับคำว่าเคียงข้างประชาชนนี่ประชาชนทุกคนอินฟูเนี่ยพี่เดเนี่ยก็เป็นประชาชน แล้วมาด่าพี่เดปากหมานี่จริงๆก็ผิดวินัย นะครับผิดวินัยข้าราชการ เพราะว่าท่านอาจจะลืมไปท่านอาจจะโกรธว่าไปมามีคนบอกว่าท่านมีโอกาสติดคุกท่านก็เลยโกรธก็เลยด่าสักปากหมาเลยความจริงไม่ใช่หรอกมันด่าประชาชนแต่ผมไม่เคยโกรธท่านหรอกรักเหมือนเดิมแล้วก็ชอบผลงานท่าน นะพี่เต่านะ รักนะจุ๊จุ๊ นะอยากจะทำความเข้าใจอะไรกับผมก็โทรไปหาอัจฉริยะให้อัจฉริยะโทรมาหาผมเพราะอัจฉริยะมันเพื่อนรักผมมันเป็นคนบอกผมเองแหละว่าอินฟูตำรวจเนี่ยจะถูกดำเนินคดี ใครจะรับผิดชอบไปดูที่มันไลฟ์สดทาง YouTube เนี่ยพี่เต่า อัจฉริยะกับเพื่อนรักท่านนั่งกินข้าวทุกวันเนี่ย ยังมีตำรวจก็ยังถ่ายรูปท่านอัจฉริยะส่งให้ผมดูเลย มันเป็นคนบอกผมเองนะอัจฉริยะเนี่ยเพื่อนรักผมเนี่ยเป็นห่วงอินฟูตำรวจ มีอะไรก็โทรมาคุยกันนะ ไอ้ที่ด่าว่าผมปากหมาแล้วผมไม่ว่าอะไรหรอก นะครับจุกรู นะครับแต่อย่าลืมนะ พี่เดชเนี่ยก็เป็นประชาชนนะท่านเป็นตำรวจท่านด่าประชาชนปากหมานี่มันได้หรือเปล่าก็ไม่ว่าอะไรหรอกรักนะจุ๊บจุ๊บ ผมยังรักผบ.ตร.ท่านปัจจุบันเหมือนเดิม ลองไปถามท่านผบ.ดีกว่า ผมจัดรายการสนับสนุนตำรวจดีไหมดูคดีดิไอข้อเนี่ยผมยังบอกเลยเนี่ยแจ้งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บผบ.ประสานงานปปง.ยังไม่ได้มีคดีฟอกเงินท่านผบ.ประสานเลขาธิการปปง.แป๊บเดียวครับ นะครับใช้อำนาจเลขาอายัดเลยเห็นนะเขานะทำงานไว นะครับ ทำงานไวผมบอกว่าท่านผบ.ท่านนี้เร็วไวรวดเร็วทุกอย่างคดีก็เดิมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นนะผมชมเนี่ยชมตลอด นะครับลองไปถามท่านผบ.ดีว่าพี่เดเขาชมหรือเปล่านะครับเข้าใจนะ อย่าไปผลักมิตรเป็นศัตรูพี่เตา กรูนะครับผมไม่เคยโกรธใครแล้วพุทธะก็ไม่โกรธ นะที่ก็เอามือถือขึ้นมาคอควายคอควายผมไม่โกรธหรอก นะแต่ว่าผมกำลังไลฟ์สดนะถ้ามีคอควายก็โดนบล็อกหมด เพราะว่าคนพวกนี้ไม่ได้รักผมก็ไม่ต้องก็เลื่อนผ่านไปจบนะชัดเจนไหมล่ะพี่เดชความรู้ว่า ใครก็แล้วแต่นะได้รับผลกระทบจากการแถลงข่าวนะ ท่านเป็นผู้ต้องหาท่านเป็นผู้ต้องหา หรือท่านยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาแต่โดนพาดพิงอ่ะท่านก็ไปปรึกษาทนายใกล้บ้านท่านท่านฟ้องร้องได้นะครับทั้งแพ่งและอาญา อย่างกรณีของเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมอ่านไปอ่ะ นะครับอะไรเนี่ยนะครับชื่ออะไรด้วยกันเนี่ย นะครับรีสอร์ทเนี่ยครับเนี่ยไล่ภูนับดาวเนี่ยเขาก็เตรียมฟ้องร้องแล้วเขาก็ปรึกษาทนายเขาแล้ว นะครับเพราะอะไรใครไปให้สัมภาษณ์ไปพาดพิงเขาอะไรต่างว่าเขาอยู่บนสปก.ผิดกฎหมายเป็นรีสอร์ทเดี๋ยวก็ได้รับหมายศาลไป ก็ต้องไปสู้คดีเอาเองแล้วกันนะครับพี่เดชนี่ก็เอาความจริงมาพูดนะแต่บางครั้งเนี่ยคนบางทีมัน มันยอมรับความจริงไม่ได้อะมันอยากพูดคนเดียวและยิ่งถ้าดังมากมีอำนาจมากก็หูมันจะตึง นะ ไม่ว่าทุกอาชีพอะอาชีพทนายอาชีพตำรวจ ใครก็แล้วแต่พอมีอำนาจเนี่ย นะพอมีอำนาจแล้วหูมันจะตึง นะฟังอะไรไม่ได้แล้วมันใหญ่ มันไม่ค่อยฟังใครอะ พอใครแย้งอะไรหน่อยก็เป็นไงสวนเลยเนี่ย มันจะไม่คุ้มนะ มันจะไม่คุ้ม รักห่วงใยในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ด้วยความห่วงใยนะ เดี๋ยวแชร์ไปเตือนสตินะเนี่ยของคุณสรยุทธ์เนี่ย เตือนสติ นะครับ ใครที่เป็นผู้ต้องหาใครที่เป็นญาติถ้าการแถลงข่าวกระทบท่านท่านก็ไปปรึกษาทนายข้างบ้านท่าน คนที่ท่านไว้วางใจดูซิมันเข้าไหม นะไปตัดสินท่านได้ไหม นะว่าท่านต้องติดคุกได้อะไรต่างมันพูดได้หรือเปล่ามาปรึกษาทนายท่านดูนะครับข้างๆบ้าน นะทนายเดี๋ยวนี้เยอะ 80,000 คนเก่งๆนั่น นะพอเราดูนะครับเนี่ยเราเป็นผู้ต้องหาก็มาแถลงกันเลยสำนักข่าวนี้ก็ตัดสินเราเลยเราชั่วเราเลวไม่รอดติดคุกเอาเงินไปพอโกงเสร็จแล้วก็เอาไปซื้อกรมธรรม์พอไปเอาเงินไปทำบิตคอยโกงแจ้งความเท็จศาลไม่ตัดสินเลยแต่ทำตัวเป็นศาลเตี้ยพิพากษาหมดแล้ว ใครก็แล้วแต่นะครับ ที่โดนใส่ร้ายกล่าวหาโดยศาลยังไม่ตัดสินเนี่ย เป็นแค่คนโดนกล่าวหาเนี่ยรัฐธรรมนูญเขาบอกแล้วยังเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยท่านก็ปรึกษาทนายใกล้ๆบ้านท่านที่ว่าแบบนี้มันเป็นการหมิ่นประมาทไหม นะมันเป็นการกระทำละเมิดไหมปรึกษาดูนะศาลฎีกาตัดสินไว้เยอะแยะ ลองไปดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมไทยเนี่ยมันเป็นระบบกล่าวหานะแค่แจ้งความก็โอ้โหด่าก็ไม่มีที่ยืนแล้วไม่รู้จะไปยืนที่ไหนอะตายทั้งเป็นอะ